สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิชาองค์การและการจัดการในหัวข้อความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับองค์การนะคะ มนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์สังคม อาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม จึงมีการทำกิจกรรมร่วมกัน แบ่งงานกันทำเพื่อทำมาหากินเลี้ยงชีพ ซึ่งการรวมกลุ่มกันเพื่อทำงานโดยมีเป้าหมายร่วมกัน นั้นแสดงให้เห็นถึงรูปแบบขององค์การได้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า องค์การหมายถึงการรวมตัวกันของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่มีจุดมุ่งหมายร่วมกันในการทำกิจกรรม หรืองานอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยอาศัยกระบวนการจัดโครงสร้างของงานออกเป็นประเภทต่างๆ รวมถึงมีการมอบหมายความรับผิดชอบให้แก่สมาชิกได้ปฏิบัติ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สรุปง่ายๆนะคะ องค์การจะต้องมีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป แบ่งงานกันทำตามความถนัด มีเป้าหมายร่วมกัน และต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ความแตกต่างของคำว่าองค์การและองค์กรนะคะ องค์การตรงกับคำภาษาอังกฤษที่ว่า organization หมายถึง ศูนย์กลางของกิจการ มีอำนาจในการตัดสินใจและบริหารจัดการตนเองภายในองค์การได้ ส่วนองค์กร ตรงกับภาษาอังกฤษที่ว่า organ หมายถึง ส่วนย่อยภายในองค์การ ทำหน้าที่เป็นกลไกขับเคลื่อนให้เป้าหมายขององค์การประสบความสำเร็จ หรือจะพูดง่ายๆนะคะ ก็คือ หลายๆ องค์กรรวมกันเข้ามาก็จะกลายเป็นองค์การทันทีค่ะ องค์ประกอบขององค์การ โดยทั่วไปแล้ว องค์การมีองค์ประกอบที่สำคัญ หก ประการได้แก่ ข้อมูล โครงสร้าง เทคโนโลยี เป้าหมาย ความรู้ ข้อมูลข่าวสาร และคนค่ะ ซึ่งในแต่ละองค์ประกอบนั้น มีปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในการขับเคลื่อนการทำงานขององค์การให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายที่องค์การกำหนดไว้ร่วมกันนะคะ ซึ่งองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหกประการเนี่ยค่ะ ผู้บริหารจำเป็นจะต้องพยายามสร้างความสมดุลระหว่างองค์ประกอบต่างๆ ภายใต้สภาพแวดล้อมภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง คู่แข่งขัน หรือแม้แต่เทคโนโลยีก็ตาม วัตถุประสงค์และเป้าหมายขององค์การ แบ่งเป็นดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ทางด้านเศรษฐกิจหรือกำไร โดยปกติแล้ววัตถุประสงค์ในด้านนี้มักจะเน้นในเรื่องกำไรค่ะ ทำกำไรสูงสุด ซึ่งกำไรในที่นี้อาจจะแสดงออกมาในรูปของจำนวนเงิน หรือกำไรที่ได้จากการขายหรือผลตอบแทนจากการลงทุน หรือกล่าวได้ว่ากำไรเนี่ยก็เป็นเครื่องที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งหรือว่าความอ่อนแอขององค์การได้ องค์การใดที่มีกำไรสูงก็ย่อมแสดงว่าองค์การนั้นกำลังเติบโตและมีความมั่นคง แต่ถ้าองค์การใดที่มีมีกำไรลดลงต่ำลงเรื่อยๆ แสดงว่าองค์การนั้นกำลังมีปัญหาและต้องการหาทางแก้ค่ะ ต่อไปอย่างที่สอง วัตถุประสงค์ทางด้านการให้บริการ ในองค์การที่เป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์หลักก็คือการมุ่งจัดทำบริการสาธารณะต่างๆ เพื่อสนองความต้องการของประชาชน ส่วนในภาคเอกชนก็จะเป็นไปเพื่อการปรับปรุงการให้บริการ หรือการสร้างความพึงพอใจให้แก่ประชาชน อย่างเช่น การมีสินค้าและบริการที่หลากหลาย สร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าเป็นต้นดังนะคะ ต่อมาอย่างที่สาม คือวัตถุประสงค์ทางด้านสังคมนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าในองค์การภาครัฐที่เป็นไปเพื่อการช่วยเหลือสังคมอย่างเช่น การให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือว่าการจัดตั้งโครงการต่างๆ ที่เป็นการจัดสรรเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือผู้ที่เดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นก็จะอยู่ในวัตถุประสงค์ทางด้านสังคมตรงนี้ค่ะ เพื่อช่วยเหลือค่ะ ต่อมาประเภทขององค์การนะคะ ที่จำแนกตามวัตถุประสงค์บ้าง อันแรกคือองค์การวิชาชีพค่ะ องค์การวิชาชีพนั้นก็หมายถึงองค์การที่จัดตั้งขึ้นหรือว่ามีไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าในกลุ่มบุคคลนะคะ เป็นอาชีพใดอาชีพหนึ่งโดยเฉพาะ อย่างเช่นพวกสมาคมวิชาชีพต่างๆนะคะ อย่างที่สองคือองค์การทางธุรกิจนะคะ ก็คือองค์การที่มุ่งแสวงหาผลประโยชน์ด้านกำไร อย่างเช่นพวกห้างร้านบริษัทธนาคารหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างที่สามก็คือองค์การเพื่อประโยชน์ของสังคม หมายถึงองค์การที่มุ่งสร้างประโยชน์แก่สาธารณชนทั่วไป อย่างเช่น โรงพยาบาล โรงเรียน สมาคมเพื่อการสังคมสงเคราะห์ เป็นต้นนะคะ อย่างที่สี่คือองค์การของรัฐบาลนะคะ หมายถึงองค์การที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนนะคะ อย่างเช่นกระทรวงทบวงกรมหรือกองทหารอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาประเภทขององค์การที่จำแนกตามโครงสร้างกันบ้างนะคะ อย่างแรกองค์การที่เป็นทางการหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า formal organization ก็คือองค์การที่มีการจัดโครงสร้างอย่างเป็นระเบียบแบบแผนแน่นอน การจัดตั้งมีกฎหมายรองรับ มีสายการบังคับบัญชาให้กับสมาชิกในองค์กรได้ยึดถือปฏิบัติ แล้วก็บางแห่งเรียกว่าองค์การรูปนัย คือส่วนใหญ่เราจะได้เห็นแบบนี้ได้จากองค์การทางภาครัฐและเอกชนที่มีขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่นหน่วยงานราชการมหาวิทยาลัยบริษัทต่างๆนะคะ พวกนี้ อย่างที่สองคือองค์การที่ไม่เป็นทางการ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า informal organization ก็คือองค์การที่รวมตัวกันหรือว่าจัดตั้งขึ้นด้วยความพึงพอใจ และมีความสัมพันธ์เป็นส่วนตัว มีความยืดหยุ่น และสามารถเปลี่ยนแปลงตามสภาวะแวดล้อมและสถานการณ์ได้ โดยไม่มีการจัดระเบียบโครงสร้าง ไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์ ไม่มีสายการบังคับบัญชา แต่ว่ามีการรวมตัวกันแบบง่ายๆ แล้วก็อาจจะล้มเลิกได้ง่าย ซึ่งบางแห่งเรียกว่าองค์การอรูปนัย อย่างเช่นกลุ่มเพื่อน วงแชร์ ชมรม อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปประเภทขององค์การที่จำแนกตามการเกิดขององค์กรนะคะ อย่างแรกคือองค์การปฐมภูมิ หรือว่า primary organization เป็นองค์การที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ สมาชิกมีความเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่กำเนิด และรู้จักสนิทสนมคุ้นเคยกันดี มีความสัมพันธ์กันระหว่างบุคคลเป็นแบบส่วนตัวไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากนักนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ครอบครัวเพื่อนพี่น้องค่ะ อย่างที่สองคือองค์การทุติยภูมิหรือว่า secondary organization สมาชิกในองค์การที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการผลตอบแทนเป็นสำคัญ ซึ่งแตกต่างจากองค์การปฐมภูมิที่สมาชิกในองค์การเข้ามารวมตัวกันโดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หน่วยงานราชการ ห้างหุ้นส่วน บริษัท สมาคม โรงเรียน หรือว่าโรงพยาบาลนะคะ พวกนี้คือองค์การทุติยภูมิ